ได้มาพบเจอ ถึงรู้ว่าเจอ ไม่ใช่สิ เอาใหม่
ได้มาพบเธอ จึงรู้ว่าเจอคำตอบ โอ้ย ท่านประธานก็ได้สั่งเด้
เอาใหม่ฮะเอาใหม่อ่ะ
เอาใหม่อีก เอาว่า
สามสองหนึ่ง action ได้มาพบเธอ
เริ่ม
จึงรู้ว่าเจอคำตอบ บอกเลยว่า
ผิด
มันเราลองผิดสิ
ค่ะ
ถ้าเราร้องถูกมันลิขสิทธิ์แล้วเหรอ มันจะขึ้นรูปลำโพงแล้วก็กากบาท
ปิดเสียงเราเลย
ปิดเสียงเราเลย
โดนมาแล้วใช่ไหมคะ
โดนบ่อยมากเลย สวัสดีเพื่อนครับนั่นหน่วยเกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได้ขยายเป็
ปลูกได้ขยายเป็นป้าดปลูกแป๊บเดียวโตขนาดนี้เลยเหรอคะนี่
น โอ้ไม่อยากโม้ฮะ ซ่อนไว้ตั้งนานแล้ว
ป้าดแอบซ่อนซ่อน
นี่เห็นไหมนี่ ซ่อนไว้ตั้งนานแล้วเนี่ย
อะไรคะนี่องุ่นยักษ์
อ่า อันนี้ใช่ฮะครับผมนะฮะเป็นองุ่นยักษ์นะครับองุ่นบ้านโกะดิ อันนี้คือ คือ
คือคืออะไรคะ
คือมะกอก
บ่แม่นอ้ายก็ได้ โอ้ย สั่งเด้
อันนี้ก็มะกอกเขียวฮะ
นั่นหนวดเอาจริง
เอาจริงเหรอ นี่คือ
ค่ะ
จู่ลำไยคริสตัล
ลำไยคริสตัล
ใช่ฮะ อันนี้คือผมปลูกไว้นานแล้ว
ค่ะ
เออคือ คือไม่อยากให้รู้อ่ะ
หมูแล้วนะหนวดหมูแล้ว
เอ้าโม้อะไร
ต้นขนาดนี้เนี่ยมันประมาณสิบปีแล้ว
นี่ คุณว่าผมโม้เหรอ
อ่า ค่ะ
แล้วไหนเจ้าของสวน
ไม่มี
ไม่มี
โบเบ
ไม่มี นี่ไง
หาใครไม่เจอ
นี่เฮ้ยมาทางนี้ทางนี้ทางนู้นคนมามานี่ทางนี้
เฮ้ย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 หนีก่อน
นี่
หนีเจ้าของ
นี่คุณรู้ไหมสายพันธุ์อะไร
ใส่พันธุ์เลยคะ
เนี่ย
ใส่พันธุ์เลยคะ
ขาว เหลือง เหลืองกลมโบเนียว
โอ้
ตัวนี้เป็นทวายกู
ค่ะ
เนี่ยผมปลูกผมก็ศึกษามานะ จนว่า โอ้เนี่ย เวลามันกินเสร็จปุ๊บเนี่ย พอเราตัดกินปุ๊บอันนู้นเริ่มไอ้ที่กินกินไป ไอ้ที่ออกมาเริ่มแก่
อ่า ค่ะ
ไอ้ที่ออกมาใหม่ก็เริ่มติดผลเนี่ย
ค่ะ
นะก็เนี่ยอย่างที่เห็นนี่คือทวายเลยตัวเนี้ย
ทวาย
ตัวนี้ทวายคือหมายถึงออกได้ตลอดปีใช่นะครับ
ลำไยคริสตัลทวาย ออกได้ตลอดทั้งปี
ตัวนี้คือเหลืองอ่าเหลืองกลมบอเนียวนะครับเนี่ยเขาปลูกไว้เนี่ยนานแล้วเนี่ย
เหลืองกลมบอเนียว
ไปโกะไปดูทางนู้น
ใครเชื่อก็เชื่อไปนะโกะไม่เชื่อนะ
เออโอ้ยไม่เชื่อผมแล้วจะไปเชื่อใคร
รักหลอยนะเนี่ย
นี่ นอกเหนือจากเหลืองกลมบอเนียวแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายพันนะฮะอ๋อนี่ในมืออีกนี่
ค่ะ อุ้ย
ม่วงจัมโบ้
ว้าว
เอาทำไมเจ้าเจ้าของสวนแล้วจะเก็บได้ไงเอาโกะ
เออจริง
นี่ง่ายๆเนี่ย ตรงเนี้ยผมปลูกถี่เกินไป
ค่ะ
เนี่ยปลูกถี่เกินไป เห็นไหมพอผมปลูกถี่เกินไปนะระวังระวังนะตรงเนี้ยผมเพิ่งรดน้ำ
ค่ะ
เออ
แม่
ตรงนี้ปลูกถี่เกินไปผลก็เลยอันนั้นหน่อยเพราะแดดไม่ค่อยเยอะ แต่ก็ออกนะทางนู้นก็ออกครับผมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันสูง
ค่ะ
ผมก็เลยต้องใช้ไม้สอยเนี่ยเดี๋ยวก่อน้
โอ อันนี้ก็ไม้เพิ่นอีกเนาะท่านประธานเนาะ
ไม้ ไม่ใช่หมดเลยเนี่ยปลูกไว้นะเฮ้ยทางนู้นคนมามาทางนี้ทางนี้
เฮ้ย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 
เฮ้ยใครครับอ๋อไม่เป็นไรครับผมฮะทำทำมาทำอะไรแถวนี้ครับผม
มาดูสวน
อ๋อนะ
มาดูสวนของท่านประธาน
ใช่พี่ๆเขามาออกกำลังกายไง
ไปดูไปดู
ช่วงเย็นๆเขาก็จะมาอุ้ย
ไปถามพี่ๆซิเป็นยังไงบ้าง
เขาก็วิ่งออกกำลังกายแถวเนี้ย
ค่ะ
แถวนี้ต้นภูเขาเห็นไหม
ข่าวนี้มันไม่น่าใช่นครพนม
ระวังโกผมเพิ่งรดน้ำ
โอ้
มันเปียก
ภูเขานี้นี่มันไม่น่าใช่นครพนมนะ
ก็ไม่ใช่นครพนมไง เพิ่งซื้อที่แปลงนี้ไว้เมื่อ
พุ่นน่ะ
หกปีเจ็ดปีที่แล้วโกะ
พุ่นน่ะ
เห็นไหมฮะอันนี้ใส่กังหันใบพัดลมไว้
โอ้ นู่นเจ้าของสวน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณเล็กครับ สวัสดีครับผม เออ
เดินเดิน
ไม่จะตอน
แม้ไปเนียนเชียวนะ
เนียนเนียนสักหน่อย คือยังไม่คือคือไม่กบว่า
คือขนาด
นี่นะครับ อันนี้คือพี่เล็กหรือว่าครูเล็กนะครับ สวัสดีอีกครั้งครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้เรามาที่สวน
ไร่ภูสีเงิน
ไร่ภูสีเงินใช่ไหมครับไร่ภูสีเงิน
ใช่
ไร่โทษนะฮะยุงครับ
ยุงเยอะ
ไร่ภูสีเงินจริงๆแล้วเขาเป็นไร่ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
ค่ะ
นะทีนี้พอเขามีชื่อเสียงเขาก็ต้องมีแสง
ค่ะ
เราก็ต้องมาก่อแสงเขา
ใช่เราก็มาหิวแสงโหน โหนกระแสไปกับไร่ภูสีเงิน
นี่ อันนี้คือนี่ครูเล็ก
ค่ะ
ครูเล็กครับเดี๋ยวผมถามหน่อยถ้างั้น
ค่ะ
ปลูกลำไยกี่ปีใบลำไยที่ตั้นเนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วครับ
อืม แปลงนี้ห้าปีแล้วค่ะ
แปลงนี้ห้าปีนะครับ
ค่ะ
แสดงว่านอกเหนือจากแปลงนี้ก็ยังมีแปลงอื่นอีก
ใช่ค่ะ แปลงข้างหลังก็เพิ่งจะได้ปีเดียวก็มี
แปลงข้างหลังเพื่อจะได้ปีเดียวจริงๆแล้วผมเดินวนนะแต่กี้เดินคุยกับคุณครูนะคือตอนนี้ผมก็มีความสนใจที่จะปลูกตัวนี้มากๆเพราะว่าด้วยรสชาติ อันนี้รสชาติอร่อยจริงๆแต่ว่านะฮะขอกินนะครับรสลูกนี้นะฮะทีนี้
เอาเลยค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ม่วงไข่ไก่
อันนี้คือม่วงไข่ไก่ม่วง
ดุกดุก
คือแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน
รูปทรง
รูปทรง เนื้อเนื้อนี่ก็จะ
รูปทรงขนาด
ขนาด รูปทรงขนาดความหอม
ความหอม
สีสัน
สีสันแต่ครับ
ความหวาน
จะไม่เหมือนกันนะเอาเดี๋ยวแกะหน่อยให้ดูก่อน อันนี้พันธุ์ม่วงจัมโบ้ใช่ไหมครับตะกี้
ใช่ค่ะ อันนี้ต้นยังไม่สมบูรณ์
นี่ขนาดต้นไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ดูฮะ
ก็ยังโคกหนาไปหน่อย
โอ้นี่ดูฮะ อันนี้เมล็ดเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน
ค่ะ
อย่าบอกเขา
ซ่อนซ่อนไว้ซ่อนไว้เอามาเอามา
อย่าอย่าอย่าบอกไม่มีอะไรครับคุณเล็กครับผม <laughs> นี่เนื้อดูดิ โอ้โหอืมก็กินกี่ทีกี่ทีก็อร่อยเหมือนตอนที่ ตอนนั้น คลิปก่อนจำได้ไหมที่ครูเล็กก็ส่งไปให้นะครับครูเล็กส่งไปให้
ใช่เที่ยวนี้เราเลยต้องบุกถึงสวน
เที่ยวนี้คือมาถึงสวนเลย อันนี้สายพันธุ์
อันนี้ม่วงไข่ไก่
อันนี้ม่วงไข่ไก่นะครับ ม่วงไข่ไก่ก็ ก็จะคล้ายๆกันอยู่ สีสีจะเหมือนกัน
เอาเอาสองลูกมาบีบใส่กัน
พอสองลูกเหมือนกันนะฮะเวลา
เหมือนบีบลูกยางไงนะหนวด
เวลาเราได้สองลูกเสร็จปุ๊บเราก็ทำอย่างนี้หนีบเห็นไหมอุ้ยเนื้อเนื้อหนาครับครูนี่
อ่า
ค่ะ
ดูดิ
เนื้อแน่นเนื้อเยอะมากเลย
เอาขนาดผลเล็กอ่ะ ดูดิโอ้
แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ้ย
อื้อหือ อันนี้ม่วงไข่ไก่
ค่ะ
อันนี้ก็อร่อย
ค่ะ
นี่เหมือนเรามากินโชว์เลยฮะ
ใช่
อร่อยมากครับ
นู่นค่ะมีพวงข้างบนสุดเดี๋ยวลุงไปเอาไม้อยู่ค่ะ
ลุงไหนอีกครับ
ลุงปูค่ะ เจ้าของสวนตัวจริง
เอ้าลูก
อันอันนี้ลูกจ้าง เจ้านายมาแล้วค่ะ เจ้านายมาแล้ว
ตายตาเถียนแล้วนี่อันนี้ไม่หรอกครับ จริงๆแล้วครูเล็กเนี่ยก็ครูเล็กก็เป็นเจ้าของสวน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้เห็นลูกจ้างตัวจริง นี่ อันนี้พี่ปูนะครับ อันนี้ฮะ
สวัสดีค่ะ
นะครับผม
คนงานครับผม
พี่ปูเนี่ยนะฮะก็หลังจากที่เดี๋ยวนี้ก็ไม่รับงานคอนเสิร์ตแล้ว
ใช่
เลิกแล้วพอเลิกจากงานคอนเสิร์ตผมปลูกลำไยตั้งไหว
คนงาน
ลุงปูนี่ปลูกลำไยคิดตั้นมาเนี่ยโอ้โหเนี่ยตะกี้ผมหลงคุยกับครูเล็กตั้งนานเลยลุงปูกำลังหาว่าลุงปูไปไหนนะฮะ
อ๋อ
นี่จริงๆแล้วเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญตัวจริง
ตอน ตอนนี้ห้าปีนะครับ อย่างที่ครูเล็กบอกนะปลูกมาห้าปี แล้วผลผลิตเนี่ยมันออกตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะออกปีนึงติดลูกได้ถึงสามสี่ครั้งเลย
ปีละสามสี่ครั้ง
อืม
แล้วทีนี้ อ่าผมถามหน่อยเผื่อใครอยากกิน ราคาฮะโอ้ตกใจหมดนึกว่าโหตัดเถียนตกใจถูกเลย
อย่างพันนี้ตกอยู่ประมาณโลละห้าหกร้อยค่ะ
นี่โลละห้าถึงหกร้อยบาท แล้วแต่ขนาดของผลแล้วแต่ไซส์ของผลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ท่านประธานถือให้คุณครูค่ะคุณครูหนัก
เอาถือให้ ครับอืมหมูโคก
แล้วข้างบนก็ไม่
อืม
หือ
เนี่ย
อืม
ดู
มันสุกก็ยังล่าง
โอ้โห
งั้นเราต้องโน้มโน้มกิ่งลงมา
แล้วผลเนี่ยมีจำหน่ายตลอดทั้งปีใช่ไหมครับ หรือว่ามันจะมีเป็นช่วงที่เขาสุก
เป็นช่วงๆค่ะ เป็นช่วงๆ
อืม
บางทีก็จะเว้นนานหน่อยประมาณสองสามเดือน
อ๋อครับสองสามเดือนก็ถือว่าไม่นานนะ
ไม่นานค่ะ ไม่นานเลย
สำหรับพืช เอ้า คุณรู้เหรอสมมติว่าเรา
ไม้ผลปกติเขาปีหนึ่งครั้งหนึ่งค่ะ
ปีละครั้ง แต่อันนี้ปีหนึ่งเนี่ย มันสองสามครั้งหรือออกตลอด
ใช่ค่ะ
แค่รอระยะเวลาที่สุกเท่านั้นเองฮะทำไมทำไมลุงปูถึงคิดว่าปลูกลำไยคิดตัน
ก็พอดีเราชิมแล้วเราชอบไงฮะ
แล้วจุดเริ่มต้นในการปลูกลำไยคิดตันทำไมฮะ จุดเริ่มต้นเลย
จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นเราก็ชอบผลไม้แปลกอ่ะ
อ๋อคือจุดเริ่มต้นมา
อะไรที่แปลกใหม่
มาจากการชอบ
ชอบของแปลก
เออแปลก
ชอบของแปลก
แปลกใหม่แล้วก็รสชาติถูกปากคนไทยฮะ
รสชาติถูกปาก แล้วทีนี้ผมถามอีกนิดนึง
ชอบของแปลกของใหม่นะคะ
ในเมื่อเราชอบของแปลกแน่นอนว่าของแปลกเนี่ยราคามันต้องสูงแน่เลย ลุงปูซื้อมาเนี่ย
ใช่
ตอนนั้นซื้อเป็นต้นมาหรือว่าซื้อเป็นผลมาครับ
ซื้อเป็นผลมาครับ
ตรงนี้น่าจะ
ว้าว
มันมีราคาผลตั้งแต่กิโลละแปดร้อยถึงสามพัน
อันนี้น่าจะอร่อย
อยู่ที่สายพันธุ์ของเขานะครับ
ลุงปูซื้อผลมาราคาตั้งแต่แปดร้อยถึงสามพันบาท
ต่อกิโลกรัม
อืม
ต่อกิโลกรัม
ฮะ
แล้วทีนี้เราซื้อแบบไหนมาหรือเอาทุกแบบเลย
ซื้อซื้อเป็นผลอย่างนี้มา
ซื้อเป็นผล
เพราะว่ามันค่อนข้างมาไกลมาจากอินโดมาจากเกาะบอร์เนียวฮะ
อืม
แสดงว่าที่ซื้อมาก็คือตั้งแต่แปดร้อยถึงสามพันเราซื้อมาหมดเลย
ใช่ฮะซื้อมาหลายเจ้าแล้วก็
ซื้อทุก
บางกิโลก็เพาะไม่ขึ้นสักต้นก็มี
ซื้อทุกสายพันธุ์
อืม
เนื่องจากเดินทางไกล
อ๋อ ไกล
ถ้าเนื้อเขาเน่าแล้วเม็ดเขาจะเน่าไปด้วย
อ
อ๋
นะฮะจะเพาะไม่
ืม
อ
ขึ้นนะครับ ก็
เนื้อเน่าจะพาเม็ดเน่าไปด้วย
อ่าใช่ฮะ เพราะว่าเม็ดเขาเป็นแป้งเขาไม่ได้แข็งเหมือนพวกเม็ดมะขามอะไรพวกนี้
ที่
อืม
แสดงว่าใจเนี่ยต้องสุดยอดมากเลยซื้อผลไม้กิโลละสามพันมากินเพื่อเพาะเมล็ด
อ่า
คุณคิดดู
รักรักหลงรักเธอเข้าแล้วจากรสชาติที่อร่อย
แล้ว แล้วทีนี้หลังจากที่กินเสร็จปุ๊บเราก็เราเรารู้สึกแล้วว่ามันอร่อย
ใช่
ก็เลยเพาะเมล็ดแล้วก็ปลูก
อ่านะ
แล้วเคยคิดไหมว่ามันจะไม่งอกไม่ติดไม่อะไรบ้านเราอะ
ก็ก็คิดเพราะว่าประสบการณ์ก็เสียหายไปเยอะ
เสียหายไปเยอะก็คือเจ็บมาเยอะ
อ่า ใช่ฮะ เสียหายไปเยอะ
แต่จนถึงทุกวันนี้ลุงปูต้นแรกที่ให้ผลผลิตกับลุงปูใช้ระยะเวลากี่ปี
อ่าสามปีครับผม
สามปี
อ่า ฮะ
ให้ผลผลิตตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้างฮะ
ก็ดีใจครับผม เพราะว่า
ดีใจ
เออ เราทำผลไม้ต่างประเทศออกได้เองแล้วในไทยนะฮะ เออ
อืมครับ ครูเล็กก็เหมือนกันใช่ไหมฮะเราก็รู้สึกว่าอุ้ยมาจากต่างประเทศเราซื้อมาในราคาที่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าคือ
ก็ขยายเพิ่ม
ลุ้นลุ้นว่ามันจะติดลูกให้ไหม
ใช่ ใช่ฮะคือถ้าสมมติว่าไม่ติด
โดนแน่
<laughs> โดนแน่นะคือคือโดนมาเยอะแล้วฮะ
เผาฟืนค่ะ ไม่ติดก็เผาฟืน
เจ็บมาเยอะ
ไม่ติดเขาบอกฟืนนะฮะหมายถึงว่าอ่าต้นไม้น่ะ
ไม่ไม่ได้เผาคนคนสั่ง
ลำต้นลำต้น
ลำต้นน่ะเป็นฟืนแล้วลุงนอน
แรง
ล้อเล่น
ไม่ใช่เผาลุง
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็คิดเพราะว่าแน่นอนว่าการซื้อไม้มา
นี่นะฮะมาดูเนื้อ
แล้วเอาเมล็ดมาแล้วเอามาปลูกปลูกเสร็จต้องรอว่าไม่รู้จะติดหรือไม่ติดเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว
ใช่
แต่ลุงก็กล้าที่จะเสี่ยงจนมาถึงทุกวันนี้ระยะเวลา
อ่าแปลงนี้หกปีแล้วครับ
แปลงแปลงนี้คือหกปี
ใช่ฮะ
อันนี้คือแปลงแรกเลยใช่ไหมฮะ
ถ้าเนื้อแบบเนี้ยอร่อย
ใช่ครับ
ผมว่าอยู่มันคือ
อื
ประมาณหก
เนื้อใสๆ
จะแน่นกว่าทางนู้นเนาะ
ม
อร่อยนะ
แบบนี้อร่อยนะคะ
ครับผมแล้ว
เพราะว่าเป็นแปลงทดลองอ่า
ทีนี้ลุงปลูกมากี่แปลงนะ
ตอนนี้เหรอ หนึ่งสองสามสี่แปลง
หนึ่งสอง สี่แปลงแสดงว่าเริ่มให้ผลผลิตแล้วสองแปลง
อ่าตอนนี้ ใช่ฮะ
อีกสองแปลงก็คือยังยังเล็กอยู่
ใช่ครับ
แต่ก็ระยะเวลาแล้วถามอีกนิดนึงฮะปลูกยากไหมครับ
ไม่ยากครับผมแต่ก็ต้องเอาใจใส่เหมือนไม้ผลทั่วไป ต้องดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยทำหญ้าแต่ลำไยคิดตันเนี่ยมันเป็นไม้เนื้ออ่อนค่อนข้างที่จะชอบน้ำนะฮะ
อ๋อ ครับ อ๋อก็คือเขาชอบน้ำ
อ่าอย่า ฝากปลูกเออปลูกปลูกฝากเทวดาเลี้ยงไม่ได้นะฮะต้องดูแล
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
อืม
รดน้ำชอบน้ำ
ก็คืออาจ อาจจะทำให้ต้นเขาตายได้
ให้กินให้กิน
อันนี้คือพันธุ์
อ่าม่วงไข่ไก่
ม่วงไก่ๆลุงปูบอกว่า
ฮะยังไม่ค่อยเข้าสีเท่าไหร่นะฮะ
ลุงปูบอกว่าพูดเยอะแล้วกินซะปิดปากซะก่อนอ่ะกินนะ
เอออันไหนม่วงเด็ดมาเลยครับ
อ่ะ
เด็ดเป็นบางลูก เด็ดทั้งช่อไม่ได้
เขาบอกว่าคนมีหนวดเกลือก็อร่อย
ฮะ
เวลากินหนวดจะกระหยิบอืมอร่อยจริงแล้วโอ้โหพี่ลุงปูกินไม่เบื่อเลย
ไม่เบื่อ
จริงนะกินได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ
กินได้เรื่อยๆ ไม่ร้อนใน
ทรงเขาเป็นไข่ไก่อะค่ะ
นะฮะ
เนี่ย
ทรงเขาจะเป็นไข่ไก่ เป็นหยดน้ำ
แล้วตอนนี้มีทั้งหมดกี่สายพันธุ์ครับ
ตอนนี้ในสวนทั้งหมด 14 สายพันธุ์นะฮะ
สิบสี่สายพันธุ์
อ่าเพราะว่าไล่เก็บสะสมมาทั่วโลกก็
ไล่เก็บสะสมมาจากทั่วโลกมารวมอยู่ที่นี่
ใช้ทุนเยอะเหมือนกัน
ไร่ภูสีเงินอยู่ตำบล
ตำบลคลองหาด
ตำบลคลองหาด
อำเภอคลองหาด
อำเภอคลองหาด
จังหวัดสระแก้ว
จังหวัดสระแก้ว ถ้าใครที่สนใจอยากจะได้สายพันธุ์ไปปลูกติดต่อได้ที่
นะ ก็ติดต่อที่ Facebook
Facebook ครับ
อ่าสวนใสในฝันไร่ภูสีเงินนะครับ
สวนใสในฝันไร่ภูสีเงินอยู่ไหนนะตะกี้ผมขับรถมานะกว่าผมดูแต่ภูเขาอย่างเดียว
ครับ อ่าเนี่ยครับเออ
พอพอผ่านไปลูกหนึ่งอ้าวเลยไปอีกแล้วไม่ใช่นะ
ฮะ
<laughs> ต้องไปลูกใหม่เรื่อยๆนะ ก็สามารถติดต่อได้ที่พี่ปูติดต่อได้ที่ครูเล็กนะครับของครูเล็กก็มีอีกเฟซหนึ่งนะครับ
ครับผม อ่า อ่า
ชื่อ
คนธรรมดาไล่ภูสีเงิน
คนธรรมดาไม่ค่อยพูดฮะพูดไม่เยอะนะแต่ลุงกูลุงปูกลัวกลัวนะ แล้วแล้วเบอร์โทรศัพท์มีไหมล่ะครับ เบอร์โทรศัพท์
อ่า เป็นไปได้ add ไลน์ก็ได้ครับผมเบอร์เดียวกันครับกับเบอร์โทรศัพท์นะฮะศูนย์แปดสาม
add ไลน์ครับ ครับผม ศูนย์แปดสาม
อ่าศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปด
สี่หนึ่งเก้าสอง
สี่หนึ่งเก้าสองโอเค
เก้าสองฮะมันจะขึ้นไล่ภูสีเงินนะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ปูขอบคุณคุณเล็กขอบคุณมากๆนะคร
ครับผมนะยินดีคัรับผมขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บขอบคุณคร บป้าก็ได้เยอะแล้ว
ได้เยอะแล้วกลับบ้านค่ะ ท่านประธาน
นี่แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจากเนี่ยอยากให้พี่ปูร้องเพลงให้ฟังแต่แกบอกแก
โอ้ยเราไม่เป็น
อ่า ไม่เคยเห็นใครร้อง
ครับผม
นี่
เลยค่ะ
โอเค
พาไปดูม่วงแดง
ไปดูม่วงแดง เราไปไหมนี่
อ่ะอันเดี๋ยวเดี๋ยวลาพี่ๆเขาก่อน
ม่วงแดง ม่วงแดง
ลาพี่ไปก่อนนะ ยังมีม่วงแดงอีกเดี๋ยวเราขอไปดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังเดี๋ยววันหน้าผมมาอีกที่เนี่ยเพราะผมรู้สึกประทับใจกับไม้ที่นี่มาก ยังมีไม้อีกหลายชนิดนะครับ วันนี้ตำรวจลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบายอ๋ออย่าลืมนะครับ คิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สวัสดีครับบาย